สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับแล้วก็วันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเขาได้มาซื้อรถมือสองที่โตนะฮะโตโต้คาร์นะครับผมแล้วก็วันนี้เขามารับรถใช่ไหมครับพี่อ่าเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์อ่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมสวัสดีครับพี่
ครับใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้ำครับ
พี่น้ำ
ครับ
พี่น้ำนะครับผมพี่น้ำวันนี้พี่น้ำมาออกรถรุ่นอะไรครับพี่
ไอ้ วิโก้แคปครับ
โตโยต้ารีโวนะครับก็คือด้านหลังผมเองนะครับผมครับผมอ่าพี่น้ำประกอบอาชีพอะไรพี่
ครับ ครับ ก็อาชีพก่อสร้างครับ
รับเหมาก่อสร้างนะครับผมรับเหมาก่อสร้างตามบ้านนะครับผมอันนี้คือเคสรับเหมาก่อสร้างนะครับจัดไฟแนนซ์ได้จริงนะครับผมง่ายง่ายมากไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับผมแล้ว
ครับ
อ่าให้พี่น้ำเนี่ยอธิบายนะครับการจัดไฟแนนซ์อะไรเงี้ยยุ่งยากไหมตามขั้นตอนนะครับผมพี่น้ำลองพูดนิดนึงเอาเปิดปากเลยพี่ถือว่าคนที่กำลังมองหารถมือสองอยู่อ่ะอ่าเป็นอาชีพเดียวกับพี่เนี่ยอ่าแนะนำมันก็ได้พี่ยังไงบ้างที่โตโต้คาร์เนี่ยครับพี่ทำพูดเลย
อ๋อครับก็บริการเป็นที่ประทับใจมากครับ
ครับผม
ใครที่มองหารถอยู่ขอแนะนำมาที่เต็นท์โตออโต้คาร์นะครับ
ครับ ออกได้จริงไหม
เอกสารออกได้จริงเอกสารไม่ยุ่งยากครับ
อ่า อ่านั่นนะครับพี่ไม่ยุ่งยากจริงนะครับนี้ประสบการณ์จากลูกค้าโดยตรงนะครับผมอ่านะครับผมพี่น้ำครับพี่น้ำรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่ออะไรไหนครับพี่
จากไอ้ทางเฟซไลน์ครับ
อ๋อทาง Facebook นะครับก็คือเฟซ
ครับ
อ่าเพจศูนย์มือสองโตโต้คาร์นั่นเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมพี่น้ำครับอ่า ผมอยากได้พี่น้ำกลับมาซื้อกันที่สองที่สามอีกครับพี่ตรงเนี้ยอยากจะได้คำแนะนำจากพี่ถือว่าในอนาคตเนี่ยผมจะเอาตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่านี้ครับพี่นะครับผม มีไหมอ่าอ่าถือว่า ตรงไหนที่มันบกพร่องอยู่ที่ยังอ่าขาดความบริการอะไรเงี้ยที่จะส่งเสริมอะไรพี่นะครับ
โอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ที่ไอ้นี้ไม่มีนะครับ
ครับผม
ครับก็บริการดีครับออกง่ายเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่น้ำแล้วก็ขอบคุณครอบครัวพี่น้ำด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วครับพี่ก็คือโตโต้คาร์เนี่ยเขาจะมีสโลแกนเขาด้วยนะครับพี่ก็คือ โตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจนะครับผมจะผ่านในสายตาพี่น้ำหรือเปล่า ถ้าผ่านในสายตาพี่น้ำเนี่ยพี่น้ำยกนิ้วโป้งแล้วบอกเยี่ยมดังๆนะครับพี่แต่ถ้า ไม่ผ่านนะครับไม่ต้องยกแล้วก็ไม่ต้องพูดนะครับผมโอเคไหมครับ
ครับถ้าผ่านยกนิ้วโป้ง
นี่เป็นการประเมิน ครับผมว่าเซลล์นิวเยี่ยมประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อ่าผมใช้สัญญาณหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับพี่ครับผมนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่น้ำเนี่ยจะยกนิ้วไลท์ ให้ทีมงานของโตโต้คาร์หรือเปล่านะครับผมอ่าเรามาลุ้นกันนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ
เดี๋ยวนี้เยี่ยมครับ
ขอบคุณมากพี่น้ำครับ
ครับ
ในฐานะผมเป็นตัวตัวแทนของโตโต้คาร์นะครับพี่ก็อ่าพี่รถคันนี้ไปก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานของพี่แล้วก็ครัวพี่ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ครับ
เย้